สัญญาทองคำตลาดนิวยอร์กนะคะ ปิดบวกในวันพุธที่ สิบสาม ธันวาคม ก่อนที่ตลาดจะรู้ผลการประชุมนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐ โดยตลาดทองคำนิวยอร์กนะคะ ปิดทำการซื้อขายก่อนที่คณะกรรมการเฟดจะแถลงมติการประชุมค่ะ สำหรับข้อมูลเงินเฟ้อล่าสุดนะคะ ของสหรัฐที่มีการรายงานเมื่อคืนนี้ว่า กระทรวงแรงงานสหรัฐเปิดเผยว่า ดัชนีราคาผู้ผลิตทั่วไปนะคะ หรือ พี พี ไอ ซึ่งรวมหมวดอาหารและพลังงานปรับตัวขึ้น ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบรายปี ต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ค่ะ ส่วนดัชนี พี พี ไอ พื้นฐานนะคะ หรือว่า Core พี พี ไอ ซึ่งไม่นับรวมหมวดอาหารและพลังงานปรับตัวขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ในเดือนพฤศจิกายน ต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ที่ระดับ สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นักลงทุนรอดูผลการประชุมนโยบายการเงินของเฟดนะคะ โดยหลังจากที่ตลาดทองคำนะคะ ปิดทำการซื้อขายได้ไม่นาน คณะกรรมการกำหนดนโยบายการเงินของเฟดนะคะ มีมติเป็นเอกฉันท์ให้คงอัตราดอกเบี้ยระยะสั้นที่ระดับ ห้าจุดสองห้า ถึง ห้าจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่งเป็นไปตามที่ตลาดคาดการไว้ พร้อมกับส่งสัญญาณปรับลดอัตราดอกเบี้ยอย่างน้อย สาม ครั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
ครับวันนี้เจอกับเทพพยากรณ์ประจำวันพฤหัสที่ สิบสี่ เดือนธันวาคมครับแหมเมื่อคืนนี้ฮะทองคำนะในราย สี่ ชั่วโมงนั้นทองคำหนึ่งแท่งแท่งเดียวนะฮะสามารถผ่านแนวต้านบริเวณเส้นสีแดงทางทีมเราขีดไว้ให้ดูเมื่อวานนี้นะครับมองว่าแนวต้านเส้นสีแดงนั้นเป็นแนวต้านสำคัญและทองคำแค่หนึ่งแท่งสามารถขึ้นได้ถึงบริเวณ สองพันสามสิบสอง เหรียญต่อทรอยออนซ์มองว่าทองคำจะไปต่อได้อีกไกลแค่ไหนคลิปนี้มีคำตอบครับ ครับครับและตอนนี้ฮะเราอยู่กับทองคำในรายสัปดาห์นะฮะกับทองคำรายสัปดาห์นั้นดูเหมือนว่าทองคำนะภาพแรกนะฮะทองคำได้ลงมาเรียบร้อยแล้วฮะทดสอบที่เรนแนวรับสำคัญอยู่ที่เรน หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด เหรียญต่อทรอยออนเรนเส้นสีเหลืองแนวนี้นะฮะเห็นไหมครับว่าแนวเส้นสีเหลืองที่เราขีดไว้ตามกรอบสีฟ้าแล้วก็สีกรอบสีชมพูนะเห็นไหมว่าแนวนี้เนี่ยเป็นแนวรับสำคัญของทองคำนะฮะในรายสัปดาห์นะฮะบอกว่าทองคำนั้นไม่หลุดบริเวณเส้นสีเหลืองอยู่ที่บริเวณหนึ่งเก้าเจ็ดแปดนะฮะและเมื่อเช้านี้นะฮะ ทองคำนะฮะได้กระโดดขึ้นมานะฮะถึงบริเวณ สองพันสามสิบ ตอนนี้ สามสิบสี่ เหรียญต่อทรอยออนซ์เลยนะฮะตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่ายโมงนะฮะบอกว่าทองคำนั้นในรายสัปดาห์นั้นมีโอกาสอย่างสูงนะฮะที่จะไปต่อฮะเพราะอะไรครับเพราะว่า อาร์ เอส ไอ รวมถึง แมค ดี นั้นบ่งบอกว่าสัญญาณแบบนี้นั้นเป็นสัญญาณของสัญญาณบูริชหรือสัญญาณกระทิงนั่นเองครับ และเมื่อเรามาดูภาพที่สองนะฮะภาพที่สองเนี่ยจะเห็นได้ว่าทองคำนั้นบริเวณเส้นสีขาวที่ทางทีมเราขีดไว้นะฮะตามกรอบสีชมพูนะฮะมองว่าบริเวณเส้นสีขาวบริเวณ สองศูนย์เจ็ดสี่ นั้นเป็นเป้าของคุณทองคำในรายสัปดาห์นะฮะมองว่าบริเวณ สอง พันเจ็ดสิบสี่ เหรียญเนี่ยเป็นเป้าสำคัญนะในการทดสอบของทองคำในรายสัปดาห์นะเมื่อเรามาดู อาร์ เอส ไอ เอ็ม เอ ซี ดี ก็บ่งบอกว่าเช่นเดียวกัน confirm อีกครั้งนะว่าทองคำนั้นดูเหมือนว่าจะสามารถกลับกลายเป็นขาขึ้นแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าทองคำสัปดาห์นี้ปิดเป็นแท่งแดงนะฮะก็ทองคำมีโอกาสที่จะลงต่อครับ แต่ถ้าทองคำสัปดาห์นี้ปิดแท่งเขียวนะก็ confirm ว่าทองคำนั้นจะกลับกลายเป็นขาขึ้นแล้วครับ ฟันธงครับ และตอนนี้ฮะเราอยู่กับทองคำในราย day นะฮะกราฟทองคำราย day นั้นดูเหมือนว่าภาพแรกนะฮะเราจะมีการสีด เส้นขนานนะฮะเส้นขนานด้านล่างเนี่ยเป็นเส้นสีฟ้านะฮะและจะมี กรอบสี่เหลี่ยมนะฮะตามวงกลมสีชมพูและสีขาวเนี่ยแนวนี้เนี่ยเป็นแนวรับสำคัญเห็นไหมว่าเมื่อคืนนี้เมื่อวานนี้นะฮะทองคำราย day นั้นสามารถขึ้นมาวันเดียวนะฮะได้ถึง สามสิบ กว่าเหรียญเลยนะฮะและมองว่า กรอบสีขาวด้านบนนะฮะบริเวณนี้เนี่ยมองว่าเป็นจุดแนวสัมผัสหรือเป้าทำกำไรของทองคำนั่นเองฮะอยู่ที่ไรครับโอ้อยู่ที่บริเวณ สองพันแปดสิบห้า เหรียญต่อทรอยออนโดยประมาณเลยนะฮะบริเวณเป้าสีแดงที่ทางทีมเราทำไว้นะฮะมองว่าทองคำเนี่ยในราย day นั้นวันสองวันนี้สามารถ ขึ้นชนได้ถึง สองพันแปดสิบห้า เหรียญต่อทรอยออนแนวนี้เป็นแนวต้านสำคัญในราย day เลยนะครับ และเมื่อเรานะฮะมาดูภาพที่สองนะฮะทองคำนะฮะเห็นไหมครับว่า เวลาเราขีดเส้นทะแยงนะฮะแล้วก็เส้นแนวต้านด้านบนแบบตรงๆนะฮะทองคำเนี่ยก็จะมีเป้าการทดสอบอยู่ที่บริเวณใกล้เคียงกันนะฮะเห็นไหมฮะเส้นสีขาวทั้งสองเส้นนะฮะมองว่าทองคำนั้นสามารถขึ้นไปทดสอบได้ถึงบริเวณ สองพัน เจ็ดสิบสาม เหรียญ สองพันเจ็ดสิบห้า เหรียญต่อทรอยออนแนวนี้เลยฮะบ่งบอกว่าตอนนี้กราฟทองคำในราย day นั้นส่งสัญญาณเป็นสัญญาณของสัญญาณกระทิงค่อนข้างที่จะเต็มที่ดุดันแล้วครับฟันธงครับ ครับสวัสดีตอนนี้ฮะเราอยู่กับทองคำในรายสี่ชั่วโมงนะฮะเห็นไหมครับกราฟทองคำรายสี่ชั่วโมงนั้นนะฮะตั้งแต่แท่งเทียนฮะแท่งสีเขียวแท่ง ตอนหัวค่ำนะฮะที่มีนัยสำคัญมากๆเลยครับเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าแท่งนั้นปิดนะฮะ ไอ เอส ไอ เนี่ยเริ่มยกฐานสูงขึ้นแล้วเห็นไหมฮะตามกรอบสีชมพูที่ทางทีมเราขีดไว้นะฮะเห็นไหมครับว่าทองคำในรายสี่ชั่วโมงนั้นนะฮะเมื่อเริ่มที่จะผ่านเรนเส้นสีแดงนะฮะเห็นไหมฮะว่า ไอ เอส ไอ นั้นมีการยกตัวค่อนข้างที่จะสูงฮะบ่งบอกว่าอะไรฮะบ่งบอกว่าสัญญาณกระทิงนั้นกำลังจะมานะฮะบ่งบอกว่าสัญญาณกระทิงนั้นกำลังจะมาเห็นไหมครับว่าแท่งเดียวเนี่ยทองคำเนี่ย เปิดนะฮะจากบริเวณหนึ่งเก้าแปดสองนะแท่งเดียวนะฮะเมื่อเช้านี้ฮะเปิดมาถึงบริเวณ สองพันยี่สิบห้า โทษฮะ สองพันสามสิบห้า เหรียญต่อทรอยออนเลยนะฮะเพียงแท่งเดียวนะฮะและ อาร์ เอส ไอ เห็นไหมครับว่า อาร์ เอส ไอ นั้นค่อนข้างที่เป็นสัญญาณของสัญญาณกระทิงฮะสัญญาณดุด้วยนะฮะเห็นไหมว่า โอ้ ถ้าเป็นงูนี่ชูคออย่างสูงเลยฮะพร้อมที่จะฉกนะฮะบ่งบอกว่าทองคำนั้นสัญญาณ อาร์ เอส ไอ รวมถึง แมค ดี นะฮะกรอบสีเหลืองนะก็บ่งบอกว่าสัญญาณนั้นเป็นสัญญาณของสัญญาณกระทิงหรือสัญญาณขาขึ้นนั่นเองครับ และภาพสองนะเห็นไหมครับว่าทองคำนั้นจะมีกรอบการขึ้นรายสี่ชั่วโมงนั้นแนวต้านสำคัญนะฮะอยู่ที่บริเวณเท่าไหร่ครับอยู่ที่บริเวณสองศูนย์ห้าหกบริเวณเส้นสีขาวด้านบนแนวนี้นะเห็นไหมครับตามกรอบสีเหลืองแนวสองศูนย์ห้าหกนี้เป็นแนวต้านสำคัญของทองคำในรายสี่ชั่วโมงนะฮะแต่ว่าทองคำนั้นก็มีโอกาสนะฮะที่จะลงมาทดสอบอยู่ที่บริเวณหนึ่งเก้าเจ็ดสองเห็นไหมว่าทองคำนั้นเล่นอยู่ใน range บริเวณนี้นะฮะโอ้ตอนนี้นะฮะทองคำนะเล่นอยู่ใน range บริเวณนี้คือหนึ่งเก้าเจ็ดสองถึงสองศูนย์ห้าหกนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดทองคำนะฮะสามารถที่จะผ่านแนวต้านบริเวณสองศูนย์ห้าหกขึ้นไปได้นะฮะทองคำครับก็จะมีเป้ายาวๆเลยนะขอย้ำเป้ายาวๆเลยนะอยู่เท่าไหร่ครับอยู่ที่บริเวณเป้าถัดไปของทองคำนะฮะถ้าเกิดว่ายืนเหนือสองศูนย์หกได้ทองคำก็จะไปต่อที่บริเวณสองหนึ่งสี่หนึ่งแนวนี้เลยครับฟันธงครับ